ตำรวจแม่จันจับ "เซิ่นแว่น" มือปืนยิงหน้าเซเว่นไล่ล่า 5 เดือนจนมุมพร้อมปืนลูกซอง ขยายผลรวบเครือข่ายยาบ้าอีก 2 ราย เชียงราย ไม่รอด ตำรวจแม่จันปิดจ๊อบไล่ล่า 5 เดือนเต็ม รวบ "เซิ่นแว่น" มือปืนยิงโหดหน้าสะดวกซื้อบ้านสันกอง หลังกบดานพกปืนขายยาบ้าไม่เกรงกฎหมาย สุดท้ายจนมุมจุดสกัดขณะพยายามบิดรถหนี ขยายผลรวบลูกสมุนพร้อมยาบ้า สารภาพรับของจากลูกพี่ไปปล่อยต่อ ย้อนรอยเหตุระทึกหน้าสะดวกซื้อเขตพื้นที่บ้านสันกองอำเภอแม่จัน จากเหตุการณ์อุกอาจเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อย่านสันกอง ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย โดยคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายพงศวัสดิ์ ขอสงวนนามสกุล จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนจะหลบหนีไปพร้อมอาวุธปืนคู่กาย ทราบชื่อผู้ก่อเหตุต่อมาคือนายสรายุทธหรือเซินแว่น อายุ 31 ปี ซึ่งมีประวัติโชกโชนและมีหมายจับคดียาเสพติดติดตัวของสภ.แม่สาย ทางด้านพลตอ.เกียรติศักดิ์ จิตประสาน ผู้กำกับสภ.แม่จันได้สั่งการให้ชุดสืบสวนและสายตรวจสภ.แม่จันก่อติดคนร้ายในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง หลังได้รับรายงานว่านายเซินแว่นไม่ได้หลบหนีไปไหนไกล แต่ใช้วิธีวนเวียนกบดานในพื้นที่อำเภอแม่จัน แม่สาย และเชียงแสน โดยยังมีพฤติการจำหน่ายยาบ้าอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย และมักพกอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลาเพื่อเตรียมต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ กระทั่งล่าสุดวันนี้ 22 มกราคม 2569 เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ 191 สภ.แม่จันขณะตั้งจุดตรวจ จุดสกัด พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย ขับเข้ามาใกล้จุดตรวจ แต่เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่กลับพยายามเลี้ยวรถกลับเพื่อหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงขับรถออกไล่ติดตาม จนสามารถชาร์จตัวไว้ได้ทัน หลังจากตรวจสอบทราบชื่อคือนายสั้นแว่นจริง ตรวจค้นในตัวพบอาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์เบอร์ 12 1 กระบอก กระสุนในรังเพลิง 1 นัด อยู่ในลักษณะพร้อมยิง และลูกกระสุนสำรอง 3 นัด สนับมือ 1 อัน หลังจับกุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.แม่จันหรือทีมหมาป่าราตรี พร้อมได้ขยายผลกวาดล้างเครือข่ายยาบ้าทันที โดยสามารถจับกุมลูกสมุนของนายเซินแว่นได้อีก 2 ราย 1. นายติ่งถูกจับกุมพร้อมยาบ้า 399 เม็ดที่บ้านห้วยน้ำรากตำบลจันจัว 2. นายเบิ้มถูกจับกุมพร้อมยาบ้า 10 เม็ด โดยผู้ต้องหาทั้งสองรับสารภาพตรงกันว่า รับยาบ้ามาจากนายเซินแว่น เพื่อนำมาจำหน่ายต่อ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมจะได้ติดตามเครือข่ายค้ายาบ้ารายย่อยของนายเซินแว่นให้สิ้นซากไป ภาพข้อมูลจากตำรวจสืบสวนแม่จันบก.เจี๊ยบแม่สายนิวส์ออนไลน์รายงาน